กำหนดการวันนี้ของเรามีอะไรบ้าง นี่นะ กำหนดการของเราวันนี้ก็ 9 โมงใช่ไหม ตอนนี้เป็น 9 โมง 38 Introduction Android นะครับก็พูดถึงเรื่อง Android สักนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยว 10 โมง ก็อาจจะมีเบรกไหมไม่เบรกนะเที่ยงเลยแล้วกันนะ เริ่มต้น การเขียนโปรแกรม Java ปกติคอร์ส Java ของผมเนี่ย Java พื้นฐานเนี่ยก็ประมาณสัก 8 ชั่วโมงถึง 16 ชั่วโมง แต่เราจะอัดเหลือ 4 ชั่วโมง ดังนั้นบางหัวข้อก็จะข้ามๆไปให้ไปดูเอง ก็คือจะให้พื้นฐานเพื่อที่จะไปพัฒนาต่อยอดกันได้ เราก็ช่วงบ่ายเราก็มามึนกับ Java กันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ สัก 4 โมงก็จะเป็นของเมียวเขาเรื่อง Account แล้วก็เรื่องการตลาดนะครับ อันนี้หัวข้อของเราวันนี้นะ แล้วเราก็จะเน้นเวิร์กช็อปทฤษฎีนิดนึง แล้วเราก็จะเขียนกันเลยนะ เขียนกันเลย ส่วน Presentation เดี๋ยวจะมีให้โหลดนะครับ ตอนนี้เราก็ดูกันที่หน้าจอนี้ไปก่อน ถ้าข้างหลังไม่เห็นก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ก็ใส่แว่นอะไรที่มันขยาย เดี๋ยวผมจะพยายามขยายให้นะ โอเคนะครับ อันนี้หัวข้อที่เราตอนลงทะเบียนใช่ไหมใครอ่านบ้างเนี่ยนะ ตอนนี้ปิดเต็มแล้ว แนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมอดุลนันทแก้วนะครับ ปัจจุบันอายุ 4x นะ เวอร์ชัน X จุดๆนะ ตอนนี้หลัก 4 นะฮะเดี๋ยวไปคลอง 5 คลอง 6 อะไรก็ตามสภาพนะ ไม่ต้องรีบทุกคนตามทันนะ โอเค ประสบการณ์ทำงานนะครับ ก็เมื่อก่อนเป็น sales engineer ก็คือขายพวกเครื่องมือทางด้านพวกวิศวกรรมอะไรพวกนี้นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยขายใครรู้จักมั่งเนี่ยออสซิโลสโคปคือเป็นวัดคลื่น เราก็จะเห็นตามโรงพยาบาลนะแต่นี่ไม่ใช่ไอ้โรงพยาบาลนี่มันจะเป็นวัดคลื่นหัวใจแต่นี่มันวัดคลื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะผมก็ขายไอ้ยี่ห้อเทคโทนิกส์เนี่ยของสหรัฐอเมริกานะครับเป็น sales engineer ต่อมาก็ทำพวก microcontroller embedded system microcontroller ก็คือตัวควบคุมขนาดเล็กใช่ไหม embedded system ก็คือเอาไอ้ตัวควบคุมขนาดเล็กเนี่ยมาทำเป็นอะไร สักอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคยพวก microcontroller embedded system ก็คือตู้น้ำหยอดเหรียญถูกไหมเวลาไอ้นี่ก็คือเขาเรียกระบบ controller เลยก็คือมันก็แค่ทำหน้าที่รับเหรียญแล้วก็ control จ่ายน้ำซักผ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือหรือว่าในรถยนต์ควบคุมการทำงานของรถยนต์เนี่ยก็คือพวก microcontroller embedded system ผมก็จะอยู่ทางสายอิเล็กทรอนิกส์สายพวกฮาร์ดแวร์ซะมากกว่านะครับ นี้จะเป็นแล้วก็มีเครื่องพวกทำเครื่องสแตมป์เวลาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วต่อมาก็ Android ก็คือมันก็คือเป็น Embedded System เหมือนกันเป็น controller เหมือนกันอยู่ข้างในถูกไหม มันก็คือหลักการเดียวกันนะแต่ว่ามันจะต่อจอต่ออะไรขึ้นมาเป็นแล้วก็เพิ่มโทรศัพท์เข้าไปมันก็เลยกลายเป็นโทรศัพท์ขึ้นมามันพื้นฐานก็มาจาก Controller Embedded System นะ Android ต่อไปก็จะเป็น Internet of Things อะไรอย่างเงี้ยนะตามเทรนด์ไปเรื่อยๆนะครับโอเคอันนี้ก็นี่แอปผมบน Google Play อันนี้ Account หนึ่งยังมีอีก Account หนึ่งอยู่นะก็เน้นพวก Control Hardware ทั้งหลายเลย โอเค ปัจจุบันก็ทำบริษัทส่วนตัว Soft Power Group ก็ทำพวกแอป Android แล้วก็ทำพวก Smart Home แล้วก็ทำพวก RFID พวกบัตรเงินสดอะไรพวกนี้นะครับ ให้กับตามโรงเรียนตามอะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค นี่ก็แนะนำตัว มาพูดถึงเรื่อง Android Development นะครับ อ้อเกือบลืมแบบสอบถาม ช่วยเขียนกันสักนิดนึงก่อน ได้ไหมใครไม่ได้มั้ง ช่วยเขียนเขียนไปเลยนะเขียนไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ ใครไม่ได้มั่ง ก็คือคอร์สนี้ อยากจะรู้ว่ามาแล้วอยากได้อะไรบ้างเผื่อจะได้เสริมให้กับตรงความต้องการนะครับ งั้นเราก็เขียนเขียนกันไปเลย แล้วก็โปรแกรมถ้าใครยังลงไม่เรียบร้อยอะไรไงก็เดี๋ยวจะ จัดการให้นะไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็มาดูทฤษฎีกันก่อนนะครับ ทฤษฎีตรงนี้ก็แค่ว่าให้รู้จักกับเจ้าตัว Java เล็กน้อย อ๋อยังไม่ถึงโทษที นะส่วนชื่อใครจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแค่ ดูความต้องการเฉยๆนะครับ การพัฒนา Android นะครับ ก็หัวข้อแรกก็คือแนะนำเรื่อง Android ใช่ไหม หัวข้อแรกที่เราจะดูกันก็คือการพัฒนาโปรแกรม Android การพัฒนา ระบบบน Android นะครับ ก็คือวิธีการเขียนแบบอันนี้ก็คือเป็นศัพท์ใช่ไหม web app เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน web app ใช่ไหม แล้ว web app ก็คือการเขียน แอป โดยใช้ HTML หรือ JavaScript เหมือนทำเว็บไซต์ ดังนั้นคนที่เคยทำเว็บก็คือเขียน HTML เขียนเว็บเขียนอะไรพวกนี้เขาก็สามารถทำแอปด้วยวิธีนี้ก็ได้ ไม่ต้องเขียนโค้ด ก็คือใช้เขียนบนเว็บแล้วก็บิวมากลายเป็นแอปเขาก็เลยเป็นเรียกว่าแอป web app ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นวิธีการเขียน Android วิธีหนึ่ง อันนี้ก็จะมี PhoneGap App Accelerator อะไรอย่างนี้นะ และมีอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะอีกวิธีหนึ่ง Hybrid App อีกแบบหนึ่ง Hybrid App นะครับ Hybrid App เป็นยังไง ก็ Hybrid App หรือว่า Cross Platform ก็คือการเขียนแอปด้วยภาษาใดภาษาหนึ่ง แล้วมันสามารถจะ build ให้ไปเป็น Android ก็ได้ iOS ก็ได้ Windows ก็ได้ หรือจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Hybrid หรือว่า Cross Platform ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเขียนแอป ก็จะมี Unity ถ้าใครทำเกมก็จะเป็น Unity นะ Xamarin ก็จะเป็น Cross Platform แต่พวกนี้อาจจะต้องเสียเงิน ต่อมา Native App Native App ก็คือการเขียนโค้ดที่มันทำงานกับไอ้เครื่องตรงๆของมันเลยเนี่ยนะ โดยไม่ต้องผ่านตัวแปลงภาษา Virtual Machine คือถ้าเขียนภาษาอื่น แล้วมันไม่ใช่ native code มันก็ต้องแปลงให้เป็น native code แล้วก็ค่อยไปรันอยู่ดีเหมือนแบบ web app เนี่ย web app มันก็ต้องแต่ web app นี่มันรันบนเบราว์เซอร์มันก็ยิ่งช้าไปไหนหนักอีกใช่ไหมส่วน native code ก็คือเขียนภาษาที่มันรันกับเครื่องเขาเลย ส่วนมาก core พวก Linux อะไรพวกนี้มันก็เป็น C++ อยู่แล้ว C ก็ C++ นะส่วน Java นี่ก็จะเป็น core อันหนึ่งเหมือนกัน นี่เราก็แค่แนะนำให้รู้ว่ามันมีอยู่ สามแบบที่เราจะเลือกเขียนกันนะครับ ก็คือ Web App Hybrid App แล้วก็ Native App แต่เราจะเน้นก็คือ Native App เพราะว่ามันทำงานได้ยืดหยุ่นกว่า แล้วก็ทำงานได้เร็วกว่า ส่วน Hybrid App เนี่ยบางคนเขาก็แนะนำว่าถ้าจะทำ Hybrid App เนี่ยแยกเขียนดีกว่า Android ก็เขียน Android iOS ก็เขียน iOS เพราะว่า Hybrid App บางทีมันก็เขียนยากเหมือนกันเท่าที่เห็นเพื่อนๆเขาบอกเขาเขียนกันก็มันก็ยาก เราก็จะมาเน้น native code นะครับ ก็คือ Java กับ C++ Java มันก็คือจะเขียนง่ายหน่อยถ้า C++ เนี่ยเนื่องจากมันเร็วแล้วก็อาจจะลงลึกไประดับฮาร์ดแวร์ งั้นถ้าใครจะเขียนระดับพวก library เขียน control กล้องอะไรที่มันลึกๆเนี่ย หรือฟังก์ชันพวก image processing อะไรเงี้ย ก็ต้องไปถึงระดับ C C++ แต่ถ้าเป็นแอปทั่วๆไป แอป control ทั่วๆไป แอปดูหนังฟังเพลงแอปทั่วๆไปใช้ Java ก็โอเคใช่ไหม ทำไมต้องใช้ Java รู้ไหม ทำไม Android ต้องใช้ Java รู้ไหม ลดอีก 10% เพราะมันฟรี เพราะว่า Android มันก็คือเน้น Open Source มันฟรี งั้นเขาก็ต้องใช้อะไรที่เป็นฟรีใช่ไหมดังนั้น Native Code จะฟรี เครื่องมือจะฟรี แต่ถ้าเป็นพวก Cross Platform หรืออะไรพวกนี้อาจจะไม่ฟรีใช่ไหม อันนี้ก็จะมีสมัยก่อนการเขียน Android ก็จะใช้ Eclipse แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น Android Studio แล้ว แต่วันนี้ที่เราใช้ Eclipse เพราะว่า เวลาเขียน Java เนี่ย Eclipse มันสร้างโปรเจกต์ Java ได้ง่ายกว่าใช่ไหมแต่ถ้า Android Studio แล้วมันไม่มีสร้าง Java แล้ว มันคือเน้น Android อย่างเดียวดังนั้นถ้าเราจะเขียน Android ตอนนี้ก็คือใช้ Android Studio แต่วันนี้ที่ใช้ Eclipse เพราะว่า ให้เขียน Java ก่อน แต่มันคล้ายๆกันนะมันคล้ายๆกัน แล้วมันก็ใช้ง่าย โอเค เราก็จะมาเริ่มการพัฒนาแอป Android ด้วย
อาจารย์ที่ ส่งมาให้
Java ครับ
ส่งมา
เขียนเสร็จกันหรือยัง
ดูว่ามัน
การพัฒนาแอป Android ด้วย Java ก็คือเป็น Native Code ใช่ไหม นะเสร็จแล้วก็ส่งได้เลยไม่เป็นไร เขียนเล่นๆไม่ได้ข้อสอบนะไม่ใช่ข้อสอบอะไรแค่ดูความต้องการเฉยๆนะครับ โอเคเรามาดูกันสักนิดนึงก่อนขั้นเลย ได้รับความรู้เกี่ยวกับ การเขียน Android วันนี้ไม่ใช่นะวันนี้ Java นะก็คือ Java เป็นพื้นฐานของ Android ดังนั้นวันนี้ไม่ใช่ Android วันนี้จะเป็น Java อย่างเดียวอันนี้เข้าใจผิดนะ เข้าใจความหมายพื้นฐานเกี่ยวกับ Java อันนี้ถูกต้องทราบวิธีการเขียนแอป Android เบื้องต้นยังไม่มีนะการเขียนแอป Android เบื้องต้นวันนี้ยังไม่มีนำความรู้ไปต่อยอดเป็นยอด ไม้ยอดอะไรก็ไปต่อเอง รู้เข้าใจการใช้งาน Java โอเค พัฒนาแอป ได้จริงอย่างน้อยหนึ่งแอปยังไม่ถึงครับ วันนี้แค่พื้นหมายถึงว่าคือถ้าเราจะสร้างตึก10ชั้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีรากฐานลงไป10ชั้นเหมือนกันใช่ไหม งั้นถ้าพื้นฐานเราไม่แน่น ไปเขียนแอป Android ไม่ได้เพราะว่ามันพื้นฐาน Java ที่ติดกันส่วนมากก็คือติด syntax Java ติด Object วิธีการอะไรเงี้ยไปดูโค้ดคนอื่นแล้วงงไม่เข้าใจงั้นถ้าพื้นฐาน Java แน่นเนี่ย สบายมากใช่ไหมแล้วมันพื้นฐาน Java มันก็ไปภาษาอื่นได้อีกเพียบเลยใช่ไหม C กับ Java มันก็คล้ายๆกันนะ ทำตลาด อ่านไม่ออกหาเงินจาก Android อ๋อนี่อันนี้คอร์สต่อไปหาเงิน Android นี่ต้องไปปรึกษาเมียด้วยเขาปั่นเว็บได้เดือนเป็นแสน ความรู้โครงสร้างภาษา Java โอเคอันนี้ได้ ประยุกต์ใช้งานจริงก็ อันนี้ต้องไปประยุกต์เองนะครับวันนี้เราจะให้แต่พื้นฐาน เราจะให้เหมือนกับ ค้อนคีมอะไรพวกเนี้ยคุณจะไปงัดแงะบ้านใครมันเรื่องของคุณถูกไหม สามารถสร้างแอปได้อันนี้ไม่มีนะสร้างแอปเข้าใจผิด สามารถเขียน Java พื้นฐานครับ Android พัฒนาได้ รู้จักระบบ Android มากขึ้นโอเคแค่แนะนำรู้จักระบบ Android นะโอเค พื้นฐานการเขียน Android ยังไม่มีนะครับมีแต่แนะนำให้รู้จักวิธีการเขียนเนี่ยที่แกแนะนำไปใช่ไหมแต่ยังไม่เขียนวันนี้เน้น Java พื้นฐาน Java ต่อยอด Android โอเคประสบการณ์เวิร์กช็อปเบื้องต้นโอเคครับ รู้พื้นฐาน Java for Android โอเคนี่ตรงตามหัวข้อนะ องค์ประกอบพัฒนา Java โอเค สามารถสร้างเกมได้โอ้โหนี่ advance นะครับสร้างเกมเดี๋ยวเราปรึกษาเมียด้านหลังนะ เอา Unity คือสร้างเกมเดี๋ยวนี้นะจะสร้างวันนี้ก็ได้ ทำไงรู้ไหมซื้อ source code เข้ามาดิมันมีขายเยอะแยะในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม source code Flappy Bird เต็มไปหมดซื้อมาเลยปุ๊บเสร็จเลยเรียบร้อยมา reskin ใช่ไหม เปลี่ยนจากนกเป็นปลาวาฬกระโดดเป็นอะไรกระโดดก็ได้ใช่ไหม ปรับปรุงพัฒนา โค้ดเข้าใจพื้นฐาน Java โอเคนะครับเข้าใจพื้นฐาน Java ประยุกต์โอเคนะอ่ะก็สรุปก็คือ เข้าใจส่วนหนึ่งว่าวันนี้เป็นพื้นฐาน Java นะมันไม่ใช่ Android Android เนี่ยคือแนะนำให้รู้จักเฉยๆนะแนะนำให้รู้จักว่าวิธีการเขียน Android มันมีขั้นตอนยังไงแต่ยังไม่เริ่ม คอร์ส Android จะมี 8 9 ใครสนใจเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ2วันนะ วันนี้เราก็จะเน้น Java กันอยู่ เมื่อกี้นี้เราพูดไปถึงการสร้าง แอปด้วย 3 รูปแบบก็คือ web app ใช่ไหม Hybrid หรือ Cross Platform แล้วก็ Native นะ iPhone ก็เหมือนกัน Native เขาก็เป็น C ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช้อะไรนะ Swift ใช่ไหมผมไม่ได้เขียนตรงนี้นะ โอเคงั้น ในการเขียนแอป Android ก็จะต้องมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรม ใครยังไม่มีพื้นฐานตรงนี้ก็ต้องเริ่มพื้นฐานตรงนี้ก่อนพื้นฐานก็คือพื้นฐานการเขียนโปรแกรมก็คือ Logic ใช่ไหม Logic ก็คือ Logic ก็คือ if else อะไร flow โปรแกรมพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานภาษาใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ก็จะให้ตรงนี้พื้นฐานการเขียนโปรแกรม แต่เป็นโปรแกรมภาษา Java แต่จริงๆแล้วถ้าพื้นฐานการเขียนโปรแกรมใครเขียนโปรแกรมภาษาอื่นมาแล้วบ้าง ใครเขียนโปรแกรมภาษาอื่นมาแล้วบ้างมีใครไหม ไม่เขียนเลย มีใครเขียนโปรแกรมภาษาอื่นมาบ้าง อุเทนว่าไง C นี่เซียน C อยู่แล้วนะมีใครอีกไม่มีใครเขียนเลยนะ อะไรคมไม่ยอม เปิดเผยคมมีดออกมา โอเคพื้นฐานการเขียนโปรแกรมทุกภาษานะได้หมดแต่วันนี้เราก็คือจะมาดูในส่วนของที่เป็น Java ว่ามันต่างจากภาษาที่เราเขียนยังไงบ้างใช่ไหม แล้วก็หลักการ OOP หลักการ OOP ใช่ไหม OOP อะไรเงี้ย Object Oriented Programming เป็นยังไง ต้องเข้าใจนะ คือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยไปเขียนมันก็จะงง ถ้าเข้าใจเราไปดูซอสคนอื่นก็จะเข้าใจมากขึ้น แก้ได้เร็วกว่านะ แล้วก็ คราวนี้ก็มาจากว่าใช่ไหม ไอ้พื้นฐานการเขียนโปรแกรมทุกภาษา มันก็จะมี flow มีอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดแล้วก็หลักการ Object คราวนี้ก็ลงมาลึก Java ใช่ไหมแต่ถ้าจะเป็นเขียน Android iOS ก็เป็น C เป็น Swift อะไรก็แล้วแต่นะแต่พื้นฐานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน วันนี้ที่เราจะใช้โปรแกรมกันก็คือตัว Java Development Kit ใช่ไหมที่เราดาวน์โหลดกันไปแล้ว แล้วก็อ๋ออันนี้พัฒนา Android ก็คือใช้ Android Studio ใช่ไหม แต่ Java ยังไงก็ต้องใช้อยู่นะอันนี้ของ Android Studio แต่วันนี้เราใช้ Eclipse ก่อน โอเค อันนี้ที่ดาวน์โหลด จบ หัวข้อแรก <laughs> จาก1ชั่วโมงพอดีไหมเนี่ยเริ่ม10โมงใช่ไหมหัวข้อแรกเนี่ยเห็นไหมย่อมาเหลือครึ่งชั่วโมง ตรงตามเวลา